ครับตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นดอยอ่างขางนะครับ ซึ่งเส้นทางก็ค่อนข้างจะลาดชันนะครับในขาขึ้น ซึ่งระยะทางก็ประมาณ 25 กิโลนะครับที่เราต้องไต่เขาขึ้นมา
เลี้ยงปิงล่าท้องด้วยเนี่ย ไป
เพราะฉะนั้นในการขับขี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ จะมีหลายโค้งที่เป็นโค้งหักศอกนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้แตรนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ต้องหมั่นสังเกตนะครับรถคันที่สวนเรามานะครับ ก็คือมองให้ไกลนะครับ เราก็จะช่วย ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับผมนะครับมองว่าขาขึ้นนะครับมันไม่ใช่อุปสรรคนะครับ เพราะว่า พละกำลังของรถที่มีอยู่เนี่ยสามารถพาเราขึ้นข้างบนได้แน่นอนนะครับ แต่อุปสรรคก็จะอยู่ที่ขาลงนะครับ เพราะว่าขาลงเนี่ยการใช้เบรกเนี่ย มันสำคัญนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราใช้เบรกเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เบรกไหม้ได้นะครับ
ครับหลังคา
จุดหมายแรกที่เรามาถึงนะครับ ตอนนี้ก็คือจุดชมวิวม่อนสนนะครับ ซึ่งคืนนี้เราก็จะพักที่นี่นะครับ เราก็ได้ทำการจองที่พักของอุทยานไว้นะครับ ซึ่งเป็นบ้านพักที่เป็นหลังสีขาวนะครับ ที่อยู่ด้านขวาสุดนะครับ ตรงนี้จะเปิดจองเป็นเดือนนะครับ ถ้าจะพักเดือนธันวาเขาก็จะเปิดจองเดือนพฤศจิกาอะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะครับ มาถึงที่พักนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ขนอุปกรณ์นะครับ สัมภาระเข้าสู่ที่พักนะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบห้องพักนะครับว่าขาดเหลืออะไรบ้างนะครับเรายังมีเวลาพอที่จะหาของนะครับ มีน้ำหาอะไรต่างๆมาเพื่อที่จะ
ไปพร้อมกันครับ
เตรียมความพร้อมเอาไว้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
โอ้โห
ตอนนี้เรามาถึงตอนเย็นนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวนะครับ
สุดยอด
ก็เริ่มจะหนาวแล้วนะครับ
สุดยอดเลยพี่เป้ง
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าดอยอ่างขางเนี่ยอุณหภูมิก็จะหนาวทั้งปีนะครับที่นี่นะครับ
นี่บ้านเราอยู่นี่
เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับ แล้วก็
เก่งมาก
ธรรมชาติก็มีความสมบูรณ์นะครับ มีต้นไม้มีอะไรต่างๆนานาทำให้อากาศหนาวทั้งปีนะครับ ชาวบ้านที่นี่ก็บอกว่าที่นี่จะหนาวทั้งปีนะครับ ก็มีฤดูฝนนะครับ แล้วก็ฤดูหนาวฤดูร้อนก็คงจะไม่ค่อยมีนะครับ
เปิดประตูห้องหน่อย
ถ้าตามที่ผมคิดนะครับ นี่คือเป็นที่พักนะครับ ที่พักที่ผมจองไว้เนี่ยมี2ห้องนะครับ เป็น2ห้องแล้วก็มี1ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีระเบียงนะครับ มีโต๊ะสำหรับทานอาหารตอนเช้าหรือว่านั่งชมวิวอะไรต่างๆได้นะครับ ในห้องก็มีผ้าห่มให้ นะครับ มีหมอน มีผ้าห่ม มีผ้านวมนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ถือว่าครบนะครับ แล้วก็บรรยากาศหน้าห้องพักก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะชมวิว ด้านล่างนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนตอนที่ที่พักที่ดอยอ่างขางยังมีเยอะอยู่ ผมก็พักที่อื่นนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็ต้องขับรถมาตรงนี้นะครับ จุดชมวิวม่อนสนเพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ครั้งนี้นะครับ เรามาพักที่นี่เราก็ไม่ต้องขยับตัวตอนเช้าตื่นมาก็ชมวิวได้เลยนะครับ
ไปเลย
หลังจากที่เราเก็บสัมภาระเรียบร้อยนะครับ
เดินไปเลยเดินไปเลย
ผมก็กับลูกชายนะครับฟาฮัดก็
เอามาเร็ว
โอเคไม่ต้องปิดครับเดี๋ยวมาตามมาเราไปรอก่อน
ออกไป ชมวิวนะครับคราวนี้เราก็ไปเดินสำรวจว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ไป
ประมาณ 2-3 ปีก่อนหน้านี้ผมเคยมาที่นี่นะครับ แต่ว่า เรา ไม่ได้พักที่นี่นะครับ วันที่เรามาพักวันนี้คน ไม่เยอะนะครับ ผมว่า ก็จะมีคนที่มา
เจ็บไหมลูก
นอนเต็นท์นะครับ ก็มีไม่เยอะไม่ถึง 10 หลังนะครับ
ก็ ป๊าพยายามบอกลูกแล้วไงเมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
ก็ถือว่าเที่ยวอย่างสบายๆนะครับ ก็
ใช่เพราะป๊ารู้อยู่แล้วไง
โล่งๆนะครับ สบายๆ
ไม่ใหญ่ นั่นน่ะประตูอะ ประตูที่ทางเข้าบ้านน่ะ
บ้า
โอ้ย เขามีไข่ เขามีลูก เขามีลูก
ไปปะ
เขามีพัง
โอ้ยฮัทนั่งดีๆ
ว้าย เว้ย
นี่ดูเลย
เว้ย
คนขึ้นไปนู่นเลยที่ว่าแหลมใต้ไง
ดูว่าแบบป๊าป๊าเซียนเปล่า ขับเนี่ย
ตัว
เอ้ย
ได้ยินที่เกิดอะไร
ขึ้นไปอะไรเนี่ยตอนลงนั้นน่าเสียวกว่านี้
อืม
ตอนเร็วตอนลงก็เสียวกว่าอีกนะตอนขึ้นน่ะ
ใช่
ขึ้นไม่เท่าไหร่แต่ลงเนี่ยเสียว
โอ้ย
ตรงนี้นะครับเราก็มาที่ตลาดบ้านคุ้มนะครับ
เอานี่
เมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้ตลาดตรงนี้จะเป็นตลาดที่มีร้านขายของเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีร้านขายของจะมีนักท่องเที่ยวจะมาพักอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่พักบริเวณด้านหลังนี้นะครับ จะมีที่พัก เยอะนะครับ หลายร้อยห้องเลยด้านหลังก็จะเต็มไปด้วยที่พัก แต่มันก็มีการจัดระเบียบเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ที่พักที่ดอยอ่างขางเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวมาสำรวจป๊าก่อนมาเดินรอบ
ลดจำนวนลงนะครับ เกือบหมดเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ที่พักที่มีอยู่ก็มีของอุทยานนะครับ แล้วก็ลานกางเต็นท์ที่ม่อนสนนะครับ ที่เดียวกับที่ที่ผมพัก
ลูกเดินนำหน้าเลยชิดซ้ายเลยลูกชิดซ้าย
แล้วก็เป็นบ้านพักอุทยาน แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ของเอกชนอยู่นะครับ
ลูกครับชิดซ้ายฝั่งนี้เดี๋ยวรถมันจะวิ่งมาจากฝั่ง
บริเวณใกล้ๆกัน แล้วก็จะมีบริเวณบ้านหลวงนะครับ อีกที่หนึ่งทราบว่ามีที่พักด้วยเหมือนกัน
เจ้าของเราอาหาร น่าทำไมมันน่าจะแปลกๆอะ แต่มันตัวใหญ่นะแต่มันน่าแปลกๆหน้าตา ว่าข้างบนนี้คืออะไร
ข้างบนนี้เป็นบ้านครับลูก
ฮะ
เป็นบ้านครับ
บ้าน
ลูกครับรอด้วยนะ รอหมาม่าด้วยหมาม่ากำลังมา
มาม่ามาแล้ว
เออ
ลงร้านร้านนี้ไปอยู่นะ
อืม ร้านปิดหมดเลยครับ
แต่ว่าเมื่อกี้สั่งยำไข่ดาว แล้วก็ผัดไอ้นั้นแล้วก็ไก่ต้ม
ม้ามันคุ้นเหมือนน้องอีคิวมากินร้านเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
น้องอีคิวมากินร้านเนี่ย
ครับ
น้องอีคิวมากินร้านเนี่ยจำได้
ใช่
นกเห็นนกดูแล้วก็เห็นตรงนี้
แตกยัง หืม
เดี๋ยวไปกินในนั้นดีกว่าพัด ไปกินเค้กก่อนไป กินข้าวของตัวเองก่อนดีไหม ต้องหนาวลูกใส่เสื้อหนาวไหม มันเริ่มหนาวมากแล้วตอนนี้
ให้มันเล่นข้ามไง
เดี๋ยวเราไปกินมังกิ้งกันนะ
หนูเห็น
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
เห็น
หน้าสถานีเกษตรนะครับ ซึ่งตอนนี้อากาศเย็นแล้วครับ อากาศหนาวเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เราพักนะครับที่ม่อนสน ตอนนี้ก็หมอกลงครับหมอกลงค่อนข้างเยอะนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา 20:45 นะคะ บรรยากาศ จุดชมวิวม่อนสนนะคะลานกลางเต็นท์นะคะ ตอนนี้หมอก เยอะมาก อากาศหนาวมาก ตรงนี้จะมีอะไร น้ำขิงนมสด อยากกินปะ ไม่มีอะไรตรงนี้ มีขนมปังปิ้งของเขาปิดแล้ว
แต่ฮะเรื่อยๆเลยหันหน้ามาก็ได้ เย็นมากอากาศ
อืม เดี๋ยวเผื่อแม่อยากมาเดินชมบรรยากาศ
นะครับ
อืม
ถ่ายไป20 วิ30 วิก็ไม่เป็นไร เย็นมาก ก็สาดกล้องไว้ข้างๆกันเลย ให้รอบเลยให้ได้
อืม ถ้าเย็นไม่ไหวก็รีบเข้าบ้านเลย
เดินไปเลย
ต้องรีบถ่ายรูปแล้วรีบเข้าบ้าน
นี่ถ่ายตรงนี้ก็สวยนะทุกคน ขึ้นทางนี้ นี่เดินทางบันไดครับลูก
กลับได้ไหม
ตอนให้มันเสียง
ได้แล้วดึงได้เลย
กลัวมันจะเย็นมากนี้
ที่บนที่บ้านเราหน้าบ้านก็มี
ก็ได้
ใส่รองเท้าเตะมานะ
ครับ
ชมให้มันรู้สึกว่านิดนึง ไม่จะเดินไหวอีกแล้วจะเดินอีก
ครับสำหรับตอนเช้านะครับ เราก็ไปหาอาหารเช้านะครับ ที่ร้านที่อยู่ที่ลานจอดรถด้านบนนะครับ ของอุทยานชื่อร้านอาลีนะครับ เป็นร้านมุสลิมนะครับ ซึ่ง เป็นร้านของมุสลิมที่อยู่ที่บ้านหลวงนะครับ ก็คืออยู่ที่ดอยอ่างขางนี่แหละครับ เป็นมุสลิมนะครับ น่าจะเป็นจีนห่อนะครับเขาก็ทำอาหารขายนะครับ มีปลาท่องโกมีกาแฟอะไรขาย
เอ๊ะดึกแล้ว กินกาแฟไหม เขากินกาแฟกันหมดแล้วเนี่ย
อันนี้แก้วของเรา
บรรยากาศดีแต่ว่าที่นี่เนี่ย
น้อยจัง นมน้อยจัง
นมน้อย
นมน้อยเหรอ
จะมีอีกเดี๋ยวซื้อให้ได้อีก
ไม่ใช่นมไม่ใช่ กรอบ อะไร
วิดีโอ
หมุนไหม
ไปทำอันนั้น
หมุนไหม
ไปช้า งามมากครับนี่หมอกเต็มเลยเอาเลย
มีแต่หอมอยู่
ในบ้านพักเรา
มีแต่หอม
เขาตอกอีกแล้ว หน่อย
นึกไหวไหม ไหวไหม ตอนนี้9 โมงนะครับ
ฮีเตอร์มาแล้ว
มันมาตัด
นี่แคบมากเลย
มองไม่เห็นอะ
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ได้นะระวัง แต่ว่ามันดูสวยนะ ต้นไม้ ก็ดูน่ากลัว นี่อยู่ที่จุดชมวิวบ้านนอแล
เฮ้ยสวยอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ฐานปฏิบัติการ บ้านนอแลนะคะ
ไป
ชายแดนไทยพม่า พัดอย่าวิ่งนะคะพี่
หนาวมาก ไหนอยู่ที่
ฮัทครับไม่ลงไปลูก
ลงไปแล้ว
ไม่ลงอ่ะ
อืม
เอาตามมาตรงนี้เลยตาม
ถ่ายวิดีโอ
ไม่ถ้าตูดไม่ทำไม่ทำหรอก
ไม่เอา
อันนี้ก็ไอ้ทางขับรถลงนี่ขับไม่ได้เลย
ได้แล้ว
อยากเดินตรงไปให้มันสุดอ่ะ
ไม่มีเขาไม่ขายอะไรเลยลูก เข้าไปในนู้นดีกว่าอีก
ในสถานีเนาะ มาซื้อกาแฟ
เออ
ไปลูกเดินรอบ
เอาเดินรอบนึงนะ กินกาแฟที่สถานีดีกว่า ห้องน้ำก็มีไง เสื้อนั้นเอง เออ นี่ป๊าป๊า
เข้าร้านนี้ไหม
ด้านหลังมันมีอะไรอีกไม่รู้
เข้ามาร้านนี้ก่อนก็ได้
นั่นน่ะ บ้านสวนคาเฟ่อะไรนะ แต่ว่าเดินดู
มาดูในร้าน
เอ้ยระวังลง จะเอากินอะไร ถ่ายรูปจากเมื่อก่อนลูกเคยมาพักที่นี่ได้ไหม ของจริง เขาไม่ทำ
ไป
โอเค
ต้องเน้นคุณเน้นบรรยากาศก็ได้
ที่จับสีม่วงแม่อยู่ตรงนี้
ข้างบนหน่อย
ต้องถ่ายรูปให้หมาม่ากับป๊าป๊า
ใช่ต้องถ่ายรูปด้วย ร่วมเป็นช่างภาพด้วย
แม่เถิบมาซ้าย
เอียงได้เจ็บไหม
นี่ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้แม่
ได้เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ฮาร์ด
ทำไมอะ
ยังไม่ถูก
ลมตีไหม
ฮาร์ดไปสำรวจให้หมาม่าหน่อยว่าตรงนั้นมีอะไรน่าสนใจไหม
ตรงนี้มันหลายดอก
ไป
ตอนนั้นบังร้องเลยเหรอ
ใช่
เห็นแล้วไม่อยากลงไปเล่นเลย
ไม่ได้ลูกมันก็สร้างไว้โชว์เฉย
เดินไหวไหมคะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
และจริงๆอาจจะ
เอานี่หัดไปนั่งที่มานั่งไป
มันนะ
เร็ว มานั่งนี่ อ๋อเปียกอยู่
ไม่ไหว
คำว่าสวนซากุระแถวเนี้ย ลุกขึ้นเอาให้เห็นไอ้ให้เห็นอันนั้นด้วยนะคะ
ดีเหรอ
ไม่ใช่เห็นต้นไม้ข้างบนด้วย
นี่ ให้บ้านมา
กินด้วยสิ
บ้านมาหญิงเลย สองกอง โรงเรียนนักสองกองแค่นั้นพอ
แล้วคนอื่นอยู่แล้วแค่นั้นก่อนนะ
กล้ามเนื้อฉีกเลย ว้าวนะ
มาหาเจ้าของมันหรือเปล่า
มาเป็นรถอยู่แล้วจ้ะ มันไม่ได้ ก็ของวันนี้
อันนี้ฟ้าจะพาลงไป
พาไปไหน พาไปไหนเอ่ย
พาไปลงไปข้างล่างนะครับ เราเรียกมาแล้ว
ไปเที่ยว ชม
ทำ
สวนแปลง2,000ไร่ชา
ชาเป็น2,000ไร่ชา
เจ็บไหม มันเดินมาแล้วอ่ะ
อะไรกันนะ
เดินมาแล้วอ่ะ
เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
นึกว่าทางตรง
เดี๋ยวเดินทางโน้นทางโน้นน่าจะได้อยู่ ไปเลย
ตอนนี้เราก็เดินไปเย็นนะครับ
ไปไหนไร่ชาแปลง2,000
ใช่ไปสั่งกัน
ไกลมากลูกอยากวิ่งครับจะตกเขา
ได้ตก
เร่ง เร่ง
พายายมาทรมานนี้
ลงมาแล้ว เป็นของเป็นพอไม่ลงมาถูก
มันไม่มีสตรอเบอรี่อ่ะตรงนี้นะ ไม่มีลูกอ่ะ เด้งหลีกแป๊บเดียว
ไม่สวย ไม่สวย ลูกถ่ายปลาไหม
แป๊บนึง
ลูกถ่ายปลาไหม ปลาลูกถ่ายปลาไหม
ได้
ปลา
หยุดเดี๋ยวที่ก่อนนี้เราจะพากล้องไปไม่ถึงนะ
พูดไป
บอกแบบนี้เขาเลย
ป๊าป๊าไม่ลงไปเลย ป๊าไม่บอกว่าเป็นป๊าป๊าเป็น
เร็วเร็วมาเร็วเร็วเดี๋ยวเขาจะไปธุระ
เร็วเร็วช้าอยู่
เดี๋ยวเขาจะไปธุระ
เร็ว เร็ว
ป๊าป๊าไม่ลงเหรอ
เร็ว
รับไหม
อยากถ่ายรูปกับพี่อีคิว มาเร็ว
รับไปไหม
เร็วเร็วใส่ให้ก่อน
เร็วไป เร็ว
FC
สวัสดีค่ะ มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวมาถ่ายให้ เร็วเร็ว
มา
เร็ว ไหน FC พี่คิว ไหนถ่ายรูปมาเดี๋ยวมาม่าถ่ายให้
แต่ดูนู้นตั้ง
ไปเดี๋ยวคนกลับมาเนี่ย